สรุปอัปเดต Attack on Titan เกม Arise Crossover มีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ใครชอบฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้จะสรุปแค่ประเด็นสำคัญของอัปเดตนะครับ เพราะตัวของอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะเลย แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดแบบยิบๆย่อยๆที่ไม่จำเป็นต้องคุยกันก็ได้เนาะ เพราะมันไม่ได้มีผลกับการเล่นมากสักเท่าไหร่ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปที่เรื่องแรกก่อนก็คือตัวของโค้ดนั่นเอง ก็ในอัปเดตนี้จะมีโค้ดอยู่ 2 โค้ดนะครับ ก็คือโค้ดชื่อว่า Titan กับโค้ดที่ชื่อว่า WALL นะครับ ซึ่งตัว Titan เหมือนจะให้เป็น ticket นะครับ ส่วน WALL ก็จะให้ของเหมือนอัปเดตอื่นเลย ก็คือพวก buff อะไรนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปกันที่เนื้อหาเลยดีกว่า เรื่องแรกที่ตัวเกมอัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือตัวของ rank ใหม่นั่นเองก็คือ HGM กับ HGM บวก2 rank เนาะ ก็ stat เดี๋ยวผมขึ้นไว้ตอนผมพูดถึงตัว rank นะ เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องของเลเวลตัวละครเราก่อน จากเดิมที่มากสุดอยู่ที่ 350 ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 450 แล้ว แล้วก็ตัวของ stat มากสุดก็จะเป็น 300 เนาะต่อ stat หนึ่ง ตัวของ HGM นะครับจะ require level ของเราอยู่ที่ 400 แล้วก็ Infernal Castle ชั้น 100 แล้วก็ Test Rank ปกติ ส่วน HGM บวกเนี่ยก็จะ require level อยู่ที่ 445 แล้วก็ Infernal Castle อยู่ที่ 110 Test Rank ปกติ แต่ว่าตัวของ HGM อะครับหรือว่า rank สุดท้ายของเกมในตอนนี้เนาะก็จะมีความพิเศษขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งคือจากเดิมที่เรา Arise ตัวเงาได้อยู่ที่ rank M ตอนนี้ base ก็จะอยู่ที่ M บวกแล้ว ก็คือสามารถ double rank ขึ้นไปเป็น GM บวกได้แล้ว ประมาณนั้นเนาะครับ ส่วนจุดที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ก็คือตัวของ map ใหม่นั่นเองก็คือ Attack on Titan ซึ่งตัว map เนี่ยจะอยู่ระหว่าง map ของ Hunter x Hunter กับดาบพิฆาตอสูรเนาะก็จะลึกเข้ามาอีกนิดนึงจากเดิมที่มันเป็นวงกลมตรงนี้ก็จะแยกออกมาเดี่ยวๆเลยเนาะตัวเกาะใหม่นะครับก็เพิ่มเงามาทั้งหมด 5 ตัวนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูใน Index แล้วกันเนาะก็คือตัวปกติ 3 ตัวแล้วก็ตัว dungeon ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวกุญแจตัวหนึ่งเนาะแล้วก็มีเรื่องของ quest ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครับเป็น quest ที่เพิ่มเข้ามาตอนเราเข้าเกมมาเลย ก็คือถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะประมาณ 7 หรือ 8 quest มั้งเป็น quest ของ Infinite Desert นะครับก็คือไอ้ทะเลทรายที่อยู่ใน Guild Hall นั่นแหละ ก็จะมีแบบ 5 รับตอน 5 10 15 อะไรแถวๆนั้นมั้งแล้วผมจำได้ว่ามันมีถึง wave 100ด้วยมั้งที่เป็นรับเป็น quest แนวๆนั้นเนาะแล้วก็ตัวของ relic ของเกาะนี้ก็จะเป็น relic อันนี้ครับ Colossal Fragment นะ จะเพิ่มเป็น Rank Up Luck แล้วก็ Weapon Damage แล้วก็เกาะใหม่ก็จะเพิ่มกุญแจเพิ่มมาอีกกุญแจนะครับ ก็คือกุญแจที่ drop ตัวของเอเลนตัวนี้ ซึ่งจากที่ผมไปดูมาตัวของ damage เอเลนนะครับ ไม่ได้ชนะบาลานกับจักรพรรดิเขี้ยวนะครับ ไม่ต้องห่วง เราก็ไปฟาร์ม แต่ว่ามันสามารถฟาร์มเข้ามาใช้งานได้ก่อนนะก็ดีนะครับ มันค่อนข้างฟาร์มง่ายเลย key ใน patch นี้ แล้วก็ dungeon map ใหม่ประมาณนั้นเนาะเป็นของ Attack on Titan ก็มี map dungeon ของตัวเองนะ เดี๋ยวผม หาดูอีกทีแล้วจะ แปะรูปใน Discord แล้วกันนะครับ โอเคครับ ต่อจากเรื่องตะกี้ก็คือเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่อง dungeon ที่ปรับมาใหม่ค่อนข้างเยอะเนาะแบบตรงนี้ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะมากเลยก็คือ ตอนนี้ตัวเกมได้เพิ่ม dungeon ระดับ N บวก M แล้วก็ M บวกเข้ามาเนาะซึ่ง M บวกเนี่ยเราจะเกิดขึ้นได้แค่ Red Gate นั่นเองก็คือไอ้ดันสีแดงที่เป็นประตูสีแดงเนาะหรือว่าอาจจะเป็น กับ Double Up Rank ก็คือเราสามารถเสกไอ้ rank ดัน M บวกขึ้นมาจากก็คือตอนเราเจอ rank M ใช่ไหมเราก็ใส่ Double Up Rank ไปก็จะเป็น M บวกเนาะประมาณนั้น สิ่งที่เปลี่ยนหลักๆของ dungeon ก็คือเขาจะแบ่งครับ ตอนนี้ในเกมนะครับมันจะมี World อยู่2 World นะคือ World 1กับ World 2ที่เราผมอยู่ตอนนี้ World 1นะครับตอนนี้จะถูกจำกัด เวลของดันไว้แล้วก็คือ rank E ถึง rank double S ส่วน World 2นะครับจะเริ่มตั้งแต่ rank S เป็นขั้นต่ำเลยถึง rank M เนาะที่เป็น rank ใหม่ แล้วก็สามารถ double rank เป็นหรือว่าเจอเป็น Red Gate เป็น M บวกได้ประมาณนั้นเนาะส่วนตอนนี้ก็คือ มอนของทั้ง2 World อะครับตอนนี้จะเปลี่ยนแล้วอย่าง เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูอย่าง World แรกครับพวกตัวมอนกีกี้ปกติมันจะเป็นระดับ common เนาะส่วนมอนปกติเนี่ยของ World 2 มันจะเป็นระดับ uncommon แล้ว แล้วก็ตัวของบอสใน dungeon เหมือนกันครับ ถ้าเป็น World แรกมันก็จะเป็นระดับ Epic ส่วนถ้าเป็น World 2 มันก็จะเป็นระดับ Legendary เนาะตรงนี้ไม่ได้มีผลอะไรมากครับ มันแค่แบบ base damage มันจะเพิ่มขึ้นมานิดๆหน่อยๆ อันนี้เราไม่ต้องสนใจมากเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับหน้า Index ที่เพิ่มเข้ามาใหม่อีกก็คือตัวของ Relic Index ครับพวก Index ที่เราเคยเอ้ยไม่ใช่ พวก Relic ที่เราเคยได้แล้วเราก็มาสามารถกดดูได้เนาะอย่างอันนี้ที่เป็น Relic ใหม่ของ map ใหม่ผมก็กดดู stat ได้แล้วเนาะแล้วก็ใส่ rank เข้าไปก็ได้ อย่าง rank Relic มากสุดตอนนี้เป็น rank N ตอนนี้ rank N เนาะก็เข้าไปดู stat ได้นี่ประมาณนี้เลย ก็เรื่องของ Relic ก็จะประมาณนี้เนาะตัว Index ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปเรื่องต่อไปก็คือตัวของ โอเคเดี๋ยวผม warp กลับไปที่ Guild Hall ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน Guild Hall ครับ โอเคครับ ระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวนี้เข้ามาตรงที่ Guild Hall แล้วก็ Shadow Upgrade นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เองก็คือตัวของ Infuser นะครับ หลักการของ Infuser นะครับจะคล้ายๆกับตัวของการ Enchant อาวุธปกติเลย อันนี้ก็เปลี่ยนจาก Enchant อาวุธเป็น Enchant ตัว Shadow เราเนาะก็คือกดมา แล้วก็กดใส่ Shadow มา ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากเดี๋ยวผมจะรีบๆพูดๆไปแล้วกันนะว่ามันทำอะไรได้บ้าง ก็อย่างตัวที่เป็นรูปหมัดเนี่ยครับก็คือเพิ่ม damage ของ Shadow มานะ มากสุดก็คืออยู่ที่ 7 ส่วน Spectre Agility อันนี้ก็จะเพิ่มความเร็วของ Shadow ตันสุดอยู่ที่ 3 เดี๋ยวผมขึ้นเป็นเทคให้ด้วยเนาะแล้วก็ตัวของ Phantom Swiftness อันนี้ก็ตันอยู่ที่3เนาะเพิ่มความเร็วในการโจมตี แล้วก็ตัวของ Soul Scholar อันนี้คือลดเวลาผจญภัยของเรามากสุดคือ 5 เลย แล้วก็จะมีระดับ Unique อยู่อีก 3 อันครับ ก็คือ 3 อันนี้เนาะไอ้พวก Eternal Episode หรือว่าอะไรวะเนี่ยอยู่ไหน Curse Fortune เนาะอย่างตัวของ Curse Fortune มากสุดอยู่ที่3นะครับ ก็คือ เพิ่ม reward ที่เราได้จากการไอส่งผจญภัยเนาะ แล้วก็ตัวของ Abyssal Focus อันนี้จะลดสำหรับตัวที่ ตัวเงาที่ได้ใส่ Enchant นี้ก็จะ ลด hit ulti damage เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ลด hit ulti ก็คือสมมุติมันตี 7 ครั้งเพื่อ ulti อันนี้ก็จะลดเป็นเหลือ 6 ครั้งมากสุดแค่ 1 นะครับ Abyssal Focus ได้แค่ 1 เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Eternal Ascension เพิ่มเลเวลของ Shadow มา 10 เลย อันนี้ก็ max สุดแค่ 1 เนาะก็คือเพิ่มมาถ้าสมมติได้ก็เพิ่มเวลมา 10 เลย อันนี้ค่อนข้างโกงเลยนะ ก็แนะนำให้ไปหากันได้ครับ ถึง require มันจะยากหน่อยก็คือตัวของ ใช้ core เนาะแต่ตอนนี้ตัวอัปเดตอะครับได้เพิ่ม มาตรงนี้ Exchange Shop ครับ เราสามารถรวม core เก่าๆนี่ อย่างผมสามารถรวม Common Core กลายเป็นระดับ Rare Rare เป็น Epic Epic เป็น Legendary ได้แล้วเนาะ จากเดิมที่ทุกคนน่าจะมีล้นมั้งจาก BP ของผม patch ที่แล้วผมก็ค่อนข้างล้นเนาะแบบมันเก็บไม่ได้แล้วด้วยซ้ำตอนนี้ก็สามารถรวมเพื่อเพิ่มระดับได้แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติไม่อยากเสีย core กันนะครับ ตัวเกมได้ออกมาบอกแบบตรงๆแล้วนะว่าถ้าสมมติเราใช้ ticket ในการ เขาเรียกอะไรในการจ่ายแทนเราจะไม่ต้องเสีย core ตรงนี้เนาะจะเสียแค่ ticket ในการ enchant เลยอะไรประมาณนี้เนาะตอนแรกผมไม่มี core นะผมกดได้ประมาณนั้นครับ เรื่องที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของแบบยิบยิบย่อยๆครับอื่นๆเนาะก็อย่างตอนนี้ที่เป็น Quality of life ที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวของ Auto Destroy กับ Auto Arise ที่มันสามารถกดเปิดพร้อมกันได้แล้ว จากตอนเดิมที่มันต้องสลับเปิดไปมาเนาะหลักการก็หลักๆอยู่ที่ Index ครับ อันไหนที่เรา destroy ไว้แบบกากบาททิ้งไว้มันก็จะลบทิ้ง แต่อันที่ไม่กากบาทไว้มันก็จะเป็นการ arise แทนประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มีเรื่องปรับของ World Boss เข้ามาที่ปกติจะเกิดทุกๆ นาทีที่ 20 กับ 40 ตอนนี้ก็จะเพิ่มมาอีกก็คือนาทีที่ 00 ก็เพิ่มเป็นแบบ 00 20 40 ก็คือทุก 40 นาที ก็จะเกิดบอสโลกเนาะ แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดกดให้ดูก็คือตัวละครของเอ้ยเงาของผมอยู่ไหนวะ ไม่ได้ อยู่นี่นี่ อ้าวเงาหาย อ๋อ ผมไม่ได้กดใช้แป๊บนึง ตัวโอเค กลับมานี่สิ ตัวเงาของเรานะครับ ตอนนี้ก็จะมี particle สวยๆแล้วแล้วก็สีมันจะขึ้นอยู่กับ rank ของตัวละครนะครับ อย่างถ้าเป็น GM มันก็จะเป็นแบบส้มๆ เหลืองๆหน่อย วิธีเปิดนะครับ ต้องเปิดอยู่ 2 อย่างนะ ถ้าผมจะ จากที่ผมลองนะ ตอนแรกผมก็ไม่ติดเหมือนกัน ก็คือตอนแรกเราต้องเปิดของตัวของ particle ก่อน ก็คืออยู่ในกราฟิกใน setting เนาะ กับอย่างที่ 2 ก็คือเปิดของนี่ shadow rank color เปิด 2 อย่างนะครับ มันถึงจะขึ้นเป็นสีแบบนี้เนาะ จากที่ผมเข้าใจนะ ใคร รู้อะไรที่มันต่างจากเดิมก็ มาพิมพ์คอมเมนต์ข้างใต้ได้เนาะ แล้วก็ตัวเกมได้เพิ่ม Quality of life เข้ามาอีกก็คือตัวของ announcement ทั้งหลาย อย่างตรงนี้เราก็สามารถปิดไปให้หมดเลยก็ได้ หรือว่าเราจะกดเข้ามาเช็คนะ อย่างถ้าเป็น announce ก็กด open ขึ้นมาแล้วเราก็เปิดได้ว่า โอเค เราอยากให้ raid อันไหนเปิดแจ้งเตือนเราบ้าง ผมแนะนำว่าก็เปิดไปให้หมดเลยจะปิดไอ สัตว์ขี่อันนี้ไปก็ได้ เพราะมันน่าจะเตือนเราจนน่ารำคาญเนาะ ส่วนอีกอันนึงก็คือ reward ครับ ก็คือไอ้พวกของที่มันขึ้นข้างล่างตอนเราได้ครับที่มันสี่เหลี่ยมๆ เราก็มากดดูได้ว่าเราอยากให้มันขึ้นอะไรบ้าง แล้วก็ตัวของ ตอนเรา Arise Shadow อะครับไอ Shadow Notification เนี่ยตอนนี้มันจะเขียนมาด้วยว่าเป็น rank อะไรเนาะแบบตอนเราเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างแล้ว Arise ให้ดูสักตัวแล้วกัน มันจะติดมาให้ด้วยอ่ะแล้วก็วิธีใช้ง่ายๆของ Auto Destroy กับ Arise นะครับ ถ้าเราอยาก Arise ทั้งหมดเลยเราก็แค่ปิด Auto Destroy เนาะมันก็ Arise ให้หมดแล้วเนี่ยครับ อย่างตอนเรา Arise เงาขึ้นมามันก็จะมี rank เขียนอยู่ซ้ายบนแบบนี้เนาะเออก็ทำให้เราแบบไม่ต้องมานั่งกดดูในตัวเราละลุ้นๆไม่ต้องเสียเวลาแล้วเนาะ แล้วก็หลักๆมันมีประมาณนั้นเนาะ ส่วน โอเค เรื่อง stat นะครับ ก็ตัวเกมได้เพิ่ม stat ใหม่เข้ามาก็คือ player experience นะครับ อันนี้ก็คือเราหลักการง่ายๆครับ ก็คือยิ่งอัพไปมันก็จะยิ่งได้เวลขึ้นตอนเราได้เนาะผมแนะนำว่าตอนก่อนที่จะแบบเวลตันก็แนะนำให้อัพไปให้หมดเลย ถ้าสมมติเราถึงจุดที่เราเล่นในเกมนี้ได้แล้วแบบพอมีที่ยืนที่จะเล่นไหวแล้วอะเราอัพ stat นี้ไปให้ตันก่อนเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องตันขนาดนั้นหรอกแต่ว่าอัพให้มากที่สุดแล้วกัน แล้วก็ตอนรับ quest รอให้เวลเรา 450 ก่อน เราก็ไปที่ shop ใช้ ticket ในการนี่ re stat ง่ายๆครับ 79 เองนิดเดียว แล้วก็ re stat ดีกว่าเราไปนั่งเก็บเวลเป็นชาติเลยนะฮะผมแนะนำให้อัพ stat นี้ไปก่อนเนาะแล้วก็ค่อย reset stat ตอนเราเวลตันแล้วก็ค่อยมาอัพสิ่งที่เราต้องการ แบบนี้จะดีกว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ Player Stat ของเรามากสุดเป็น 450 แล้ว ก็จะมีตัวของ Talent ใหม่เพิ่มเข้ามา อันนี้ไม่ได้สาระสำคัญอะไรเนาะ เพราะตัว Peak Spike มันอยู่ที่ 375 ที่เป็น Shadow Split ที่มันทำให้แบบเราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้แย่ครับ อย่างตัวฝั่งของ Weapon ก็จะเป็น damage ของ Weapon คูณ 2 เลย ส่วน Shadow ก็เพิ่ม damage มา 30%แล้วก็อันนี้ก็ Arise Chance ครับ ไม่ได้มีอะไรเนาะ Utility ความสะดวกสบายนิดหน่อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปอัปเดตตัวของ Attack on Titan นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมไปตอบให้อีกที ช่วงนี้ผมว่างๆอยู่แล้วนะครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด sub ไปด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ เจอกันเจอกัน